สวัสดีค่ะ ดิฉันยามิลาตาหา เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตาลจะรังค่ะ กลุ่มตาลจะรังเราเนี่ยอยู่เลขที่ 1/8 หมู่ 7 ตำบลจะรัง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีค่ะ เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่แปรรูปเกี่ยวกับ ตาลโตนดค่ะ ที่นี่ตาลโตนดที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดในโลกเลย ก็คือกลุ่มชุมชนบ้านจะรังเราเนี่ยเราอยู่ริมคลอง แล้วก็ติดทะเล ก็มีความอร่อยรสชาติสี ซึ่งเป็นสี ขาวอมชมพูในเรื่องของน้ำตาลสดอะค่ะ คืออันดับแรกก็คือเราจะทำเป็นน้ำตาลสดก่อน สดจากต้น แล้วก็นำมาต้มเป็นน้ำตาลเหลว พอหลังจากนั้นก็คือกลุ่มจะรับมาทำเป็นน้ำตาลผง น้ำตาลแว่น น้ำตาลช็อกโก้ต่างๆอะไรที่มันเกี่ยวกับ สินค้าชุมชน แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเราอะค่ะ ทางกลุ่มตาลจะรังเราเนี่ยเราจะมีเพจของกลุ่มเรา มีเพจแล้วก็ TikTok Instagram แล้วก็ Facebook เบอร์โทรก็สามารถที่จะโทรได้ 093 642 2730 ได้เลยค่ะ